อ้าวโอ้โหพี่แชมป์กำลังหาตัวพอดีเลย
ไป
ได้เปิดร้านมาวันนี้เจอลูกค้ารายแรกของร้าน นี่
โอ้โหคันนู้นก็ Tein Basic เหรอ
ใช่พี่มาแต่เช้าเลยเนี่ย
มา เดี๋ยวทำคลิปให้ลูกค้าด้วย นี่ Civic กับ Tein Basic นะนี่
อ๋อมียางด้วยเหรอพี่
เป็นไง
เดี๋ยวค่อยเติม
แต่โช้ค standard นี่แหละแต่ Tein เขามาผลิตไงสีดำเหมือนกันเลยเอ้ย โอ้ย ดูแล้วอย่าให้ช่างเขาใส่ก่อนแล้วไปลอง feeling กันว่าดีไหมแต่ใส่ที่ KC นะเหมือนเดิมฟรีค่าแรงฟรีค่าตั้งศูนย์รอบแรกเดี๋ยวไปดูกัน
Like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, like 3-6. Now I'm feeling so fly. Like a G6, like it, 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 like
Ladies love my style.
like a G6, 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 like a G6.
Get the bottle poppin', we get that drippin', that drop.
เหมือนที่เปิดคลิปไว้เมื่อกี้นี้กับเจ้า Civic FC นะฮะที่
FK พี่ FK
คันนี้อะไร
FK
FK กับเจ้า Civic FK นะฮะใส่โช้ค standard
Standard
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โช้ค standard มันก็ต้องยุบยวบดิ
กับมันเป็นโช้ค standard ของค่าย Tein นะฮะ
อ๋อ
ก็คือ Endurapro Basic นั่นเอง
Basic
นี่ เป็นไง
ทำไมชื่อมันดูดียังเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็นโช้ค standard ที่อัปเกรดขึ้นมานั่นเองครับผมก็คือรูปทรงเนี่ยเหมือนของ standard เลย
ว่าง่ายคือเปลี่ยนไปเมียไม่รู้
เป๊ะเป๊ะขนาดสียังสีดำอ่ะ
ใช่เปลี่ยนไปเมียไม่รู้แน่นอน
ใช่ทีนี้กับเจ้าคันนี้นะจริงๆแล้วไอ้ FK เนี่ยมันเป็นสายซิ่งนะ
สายซิ่งพี่วัยรุ่นชอบแต่งกันเยอะมากเลย
เออ ใช่ใช่ใช่จากเมื่อกี้นี่โอ้โหนี่เป็นไงโค้งเป็นไง
อุ้ยแน่น
เออสายซิ่งเนี่ยอย่างแรกเลยหลังต้องแน่น
หลังต้องแน่น
ใช่
หลับสบายแน่นอน
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมจำนะตอนที่ผมจำในร้านนะผมรู้สึกได้เลยว่าหลังแน่นขึ้นและก็หน้าก็ยังคงความนุ่มอยู่นิดๆแต่ก็มีความแน่นแต่ทีเนี้ยต้องไปวัดกันช่วงความเร็วอีกทีหนึ่งว่าเป็นไง control ได้ไหมแต่ที่ผมรู้อ่ะผมลองให้ลูกค้าไม่ได้นะความเร็วผมไม่ได้ขับรถเร็ว และเนื่องจากเป็นรถลูกค้าเราก็มาลองกันแค่ธรรมดาธรรมดาพอ
ที่ความเป็นไปได้
โดยรวม ว่าเป็นยังไงจากที่ขับมาดีครับไม่มีไม่เต้นเปลี่ยนเลนหน่อย
โอ้โห
ปึ๊บนี่
มันแน่นนะเนี่ย
โอ้โห เปลี่ยนเลนก็ตามสั่งครับเหมือนเช่นเคยแล้วครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่แบรนด์ Tein อ่ะเราก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าโช้คเขาดัง
ดัง
เป็นแบรนด์ดังของญี่ปุ่นนะฮะ
ดัง เสียงดัง
ที่มาขายอยู่ในไทยนะ ดีดีเลยอะ แล้วเขาทำมาจับกับ standard เนี่ยแล้วที่สำคัญนะ ราคา
จับต้องได้
ไม่แพงจับต้องได้แล้วที่สำคัญเลย feeling ดี บอกไว้เลยว่าดีเนี่ยผมขับมาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันดี อันไหนดีเราก็บอกดีเนาะ
อันไหนไม่ดีเราก็บอก
ใช่เราก็ไม่พูด
เราก็ไม่บอก
ใช่รถคันไหนที่ใช้งานมาเยอะแล้วหรือว่าคิดว่าโช้คท่านพังกับเจ้า Tein Endurapro Basic นี่ผมว่าก็ตอบโจทย์นะ แล้วก็สบายกระเป๋าด้วยที่สำคัญนะครับติดที่ KC Racing นะ
ฟรี
ฟรีค่าแรง
ฟรี
ฟรีค่าตั้งศูนย์ครั้งแรกนะจ๊ะตอนนี้มีหลายรุ่นแล้วที่ ออกมากับเจ้า Tein Basic เนี่ย Tein Endurapro Basic ออกมาเยอะแล้วตอนนี้ที่ผมทำคลิปไปก็ G5 G4
CRV
CRV G5 CRV G4 และ Camry 70 Camry 50 อันนี้ก็มา
Camry 70 50
Civic FK
FK แต่ FC น่าจะตามมา
อีกหนึ่ง จริงๆแล้วพื้นฐานเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว FC FK เดี๋ยวถ้ามีอันไหนเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ลองรถให้จะได้รู้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นวันนี้ผมกับทีมงานก็ขอลาไปก่อนครับฝากเพจร้าน KC Racing Facebook TikTok IG YouTube นะครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
G6, 6, like a G6, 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 like a G6.
Ladies love style.
Like a G6, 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 like a G6.
Get them bottles poppin', we get that drip.